ลอยเป็นบ่เป็นตอนนี้เราได้พาพี่เอใส่ฝนแล้วก็น้องลินดามาเนาะสบายดี <laughs> จักน้อยอาย
ตอนนี้ลองโดดน้ำให้เบิ่งแน่
โอ้ขอฮักติ
กันแล้วแหละ
โอ้เมื่อวานได้เด็กน้อยเขาลิ้นอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปพุ่นให้ค่าขุนเห็นบ่เขาไปโดดอยู่พุ่น
พุ่นน่ะเนี่ย โดดอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ไอ้ฝนเจ้าก็ใจเย็นๆถึงว่า ถึงว่าจังใดก็เจ้าก็อย่าคิดสั้นเลย้
โอ ย
แท้จังใดก็ยังมีเฮาอยู่ข้าง
คือสิโดดเนื้อมงแล้วนี่
เออพุ่นน่ะเด็กน้อยพุ่นน่ะปากกาลายโอ้เป็นฟุ้งเลย
ๆนี่ทุกคนนะทุกคนบรรยากาศอ่าลินดาเชื่อเลยว่าหลังจากที่
เขาเจ้าบ่ย่านน้ำเลยเด้เด็กน้อยนะโอ้คัก
ลอยน้ำเป็นเมื่อทุกคนเลย
วัยเด็ก คุณจำวัยเด็กเลย
คักแท้เนาะ
ก็คือ
เห็นเขาเจ้าจังซี่แล้วคิดฮอดตอนเด็กน้อย
อันนี้ก็คือเป็นวัยเด็กของเขาก็คือ
ตอนนี้เด็กน้อยมาเบิ่งดาราได้อดอย เด็กน้อยมาเบิ่งดารา
คน
เขาสงสัยเออเจอแล้ว
ประมาณประมาณซ้ำนี้เนาะเขาอาบน้ำเนาะผู้ใหญ่แท้ก็บ่มีเด็กน้อยเกินกว่านี้ก็บ่มี
แม่น แม่นแหละ แม่น
น่าจะประมาณสิบสามหาสิบห้าปีผู้นี้
อืม คิดฮอดตอนยังน้อยคือกันตอนนี้อยู่บ้านลิดาก็มีบ่แบบนี้
มีมีบ่แต่มันเป็น
น้ำใหญ่บ่
บ่ใหญ่เอออะอยู่บ้านมันมีเป็นแม่น้ำกระดิ่งแต่ตอนนี้มันมีเขื่อนแล้วมันกะยากที่ว่าจะอาบแบบนี้ได้
อ๋อ อืม
บางทีมันอาจจะบ่ได้เห็นหาดทรายอีกต่อไปก็มีเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเขามาเฮ็ดเขื่อนใส่แล้ว
ไป
เราไปเจ๊เขาว่าเราไปเจ๊ฮะป่ะ
นางขึ้น ไปเจแล้วบ่ไปเจละ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อย่าเด้อ
ใจเย็นๆเออชีวิตต้องไปต่ออย่าโดด
รักเธอไม่รักฉันจะโดด
อย่าโดดเด้อ
เออเมื่อสิโดดเฮ็ดหยัง
เออ น้องเราคิดน้ำใจว่าเฮากำลังสีมือจะปล่อย
แต่ว่าเราก็จะอยู่นี่ได้บ่โดนเนาะเราจะฟ้าวพาไอ้ฝนอัน
อืม อืม
ออกจากบ่อนนี้เพราะว่า
ญาติเพิ่นคิดแนวบ่ดีแม่นบ่
ย้านไอ้ฝนคิด
อย่าเด้ออย่าฟ้าวเด้อ
เจ้าถ่ายรูปให้แน่
มา
สายน้ำ
ทางใดทางนั้นบ่
สายน้ำนี่ก็น่าจะเป็นอีกสายน้ำ
ระวังรถเด้อ
เอาเพื่อนจัง
อ่าเอ๋รับไทยผู้สาว
เออไวขนาดเด้ ตาละไวก็เฮาอีกไปมื้อนี้สิพาใส่ฝนไปลอยน้ำสาร
เอา
อืมแม่นยังไม่ได้อาบน้ำเสียนี่
แกฮอน เนาะค่ะแม่นบ่แกฮอน
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยสิไปเดี๋ยวลงอาบตรงนี้อยู่นี่เลย
ไปโรงเรียนห้าก็มา ว่าจะเอาไอ้ด้ามมา
เลิกโรงเรียนแล้วอ่ะ
เอามื้อนี้คือว่าบ่ได้ลงเชิงเหียน
อ่าอ้อยให้งาน
เอาให้งานเออเอามื้อนี้เด็กน้อยอยู่ขวายคือว่าหลายแท้
อู้เข้ามาอาบน้ำสาร
เออไอเอลงทางใดวะทางนี้วะ
มัน ลงทางนี้แหละ
เออ
เข้าสวนเฮาอยู่เฮาหักบ่ทันไป
ราเจ
เอาไอ้รถมาลำเพิ่นว่ะ
บ่
นี่
เกือบแฮมแก้ว
มาอาบน้ำซานไอ้รถมาวะ
จ้างรถหมา
แล้วลงนี่
ก็เชื่อ
ป้าไอ้รถฟากกระแจรถแน่
เบิ่งเลยเด้อ
ได้แล้ว
เอฟ ซี ลุ่มน้องลินดาละ
ลุลุ้มสายฝนแล้วป่ะ
ลุ่มยัง
แม่นั่นกับน้องลินดา
ยังเชื่อ ที่ได้ฮู้จักว่าหันเค้ก
ผู้นั่นน้องลินดา
เป็นตะมวนขนาด น้ำเลิกบ่เลิกลอยเป็นบ่เป็นใส่ลองลอยเบิ้งเอาเอาเอาอันนั้นใส่กระโปรงเบิ้งโอ้เด็กน้อยไล่ขนาดเบิ้งเขาจะมาลอยนะ
สิบเอ็ดปีโอ้ยงามแท้สิบเอ็ดปีนะทุกคน แต่ว่าหน้างามนี่แค้วนี่แค้วนี่บ่ต้องลกเลยเด้อแค้วนี่งามเลยแค้วสองทางแค้วสองเรียนทางหน้านี่นะคือแบบว่าจังคือหนังกับหนังนางเงือกลอยน้ำเลยได้เมื่อกี้นี่
อืม อืมลินดาลินดาเป็นแมวมองนั่นบ่เดี๋ยวเบิ่งแล้วเห็นเห็นน้องสวยลินดาเรียกตัวเขาพบเล่นบ่
ออร่าแบบ แมน แบบ แมน แมนงามงามงาม
น้องลองเช็ดทรงผมให้น้องดิเช็ดทรงผมดิ
โอ้ยต้องแบบนี้แหละนางเงือก
ได้ได้แล้วใช่ไหม
นางเงือก
เออ เขาก็ต้องแบบนี้ตัวนางเงือกนะนี่เนี่ย
อืมอืมสวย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 
สวยอีหลี
มาทางใด
อันเอิ้นเอิ้นเอิ้นมาเขาพบด้วยเห็นหลายๆคนข้างหลัง
ซื้อละวะซื้อวะ
สีบ้า
ซื้อวะนามสกุลอย่างว่างมาบ่แม่นบ่ฮะนิ่งวะอ๋อเนี่ยวะเนาะซื้อซื้อวะแต่นามสกุลนิ่ง เพราะว่าจะมีสองจะมีประมาณห้าหกนามสกุลบ่
แม่นแม่น
แม่นชื่ออันนิ่งเนาะโอ้เขาว่าอันใครที่นามสกุลนิ่งนี่ส่วนหลายจะงามหลายเลย
อืมนามสกุลนิ่งบ่
แม่น
ม่งนี่สิมีบ่หลายนามสกุลบ่
แม่นเขาแต่ว่าเขาอันบ่อยากให้เอาอันนามสกุลเดียวกันเด้
อืม
ถ้าเอาครอบครัวนะเนาะ
อืมอืมอืม
โอ้ปอได้แล้วมหนึ่ง
มหนึ่งแล้ว
อืม
อืมอันนี้ก็ม่งวะก็เป็นม่งทั้งเบิดเนาะ
คือจังนางเงือกเลยนางเงือกเนาะ
เด็กน้อยมงมีแต่คนงามๆได้เบิ่งไหม
เนาะ
คนคนงามหลายเนาะสาวมง
มีแต่คนงามๆ
แม่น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 
สบายดี
สาวบ้านเลย
ภาษาพวกเขาว่าอย่างย่อช่อ เออ เห็นป่ะ
<laughs> คนมงคนลาวตีนี่ลาวมีแต่เด็กน้อยนะฮัก
คนอย่างคนลาวบ่โอ้ยคนลาวตัวเว้าลาวได้เนาะบางคนอันมงบ่แมน
สาวมงนี่จะขาวแล้วก็
คนลาว
บาง
งามเนาะ
ปะปนกันแม่นบ่
อันลินดาก็จะ มาถ่ายทอดให้ทุกคน
มงแน่ลาวแน่ปนกันแม่นบ่
เห็นบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้เนาะ
โดย
เป็นบ่
อยากอาบแล้วได้แบบนี้
น้ำแน่น้ำแน่
ถ่ายมาเลยถ่าย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
สี่
สามเข้ามาทางนี้
ลงเลย
แรงเลย
ลงเลย
มา
นี่
น้องลินดาลอยน้ำลอยน้ำ
เจก็มาทัน
ว่าสิพาลินดาน้อยเขาบ่อาบน้ำลินดาแย่อาบตัว
หนึ่งสองสาม สองสามโอเค อ่ะ
ฮะ
ตายแล้ว
ฮะ
นี่บ่
อ้าวได้ลงได้หู้บ่เจอเลยว่าจับมืออีหยัง
ลิกแล้ว อะไรเซน เอาเก เกรถมาวะเก
ฮะ
อืม
เออผู้นั้นเราบ่ขี้คุยเลยเมื่อกี้เอ้ยถ่ายเราก็ยังถ่าย
ใหญ่มานี้ บอก
อันนี้ก็คืออ่าวิถีชีวิตของ
เราบอกมา
คนลอง
อ่าคนร้องซ่านนะทุกคนไม่ว่าเขาเลิกโรงเรียนมาแล้วเขาก็
ยาย
มาลอยน้ำป้าไปเห็นไหมผู้สาวนี่มีทุกคนงามพะนะ
คนงามมีแต่ เอฟ ซี เนี่ยเอาบ๊ายบายสบายดี
นี่
บายบายดี
สบายดี
ผู้คนเขาก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็แบบ ต้อนรับไปอย่างดีทุกคนเห็นแล้วแบบ แบบปลื้มใจจะขึ้นมากลับมาบ้านตัวเองนะทุกคนแบบมานี่เลยคือกลับมาบ้านตัวเองแบบ แต่ละคนเขาแบบนิสัยดีเออนิสัยยิ้มแย้มแจ่มใสดีตาฮักตาแพงทุกคนเลย
มีมีคือกันบ่
อืมคุณคนเปิดหลายเด็กน้อยหลายแบบวิถีชีวิตแบบ
ลีกรถนะเพิ่นเพิ่นที่ไปแล้วลีกรถ
ดั้งเดิมแบบ
ลีกรถเพิ่นที่ไปแล้ว
อบอุ่นนะลีทุกคน
ดีด้วยนะ
คน เดี๋ยว
เป็นจังได
ว่าจังไดนี่
ฮ้อนวะ
ให้ขอบคุณน้องๆว่า
ฮ้อนพาพี่ๆมาหามาเจอเอฟ
ขนาดเข้ามาไก่ปานนี้ก็ยังมีผู้จำผู้ชื่อสายฝนได้อะ
ซีแล้วค่ะมาเบิ่งบรรยากาศใหม่ๆ
ขอบคุณ
อ่าเจ้าบุญ
เพิ่นบ่
น้องๆนะ
กลางรู้สึกอ่าแบบว่า
เคยเห็นเด้แม่นบ่พี่ลินดา
ดีใจเนาะที่แบบว่า
น้อยแล้วเนาะที่สิได้เห็นภาพแบบนี้
มาร้องซ่านมา
เนาะ
สลายอยู่แต่ชนบทเนาะ
ก็เป็นครั้งที่สองแล้วแต่ว่าแต่
ฮะ
สลายมีแต่อยู่ชนบทแบบนี้นะ
ที่นึงมาปีกายนี้แต่ว่าบ่ได้ไปลิ้นใส่แล้วก็บ่บ่บ่เคยบ่เห็นโบแบบนี้เพราะว่ามาฮอดแต่อ่าบ้าน
โอ้แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้หันดี
อืม
มาลิ้นเฮือนคนมาเห็น
แต่ว่าบ้านแต่ก่อนหันที่เขาว่าบ่ทันเฮ็ดเพื่อนน่ะนะ
มาดองเซอร์แล้วก็กลับแต่ว่ามื้อนี้จะบุญมาแบบเลาะ
มันสิมีต้น
อืม
สิไปตลาดแต่ว่ามาแวะเห็นอันนี้เนาะมาเห็นคนอาบน้ำ
กุ้มแล้วก็ สิเป็นอย่างนี้แล้วพากันไปโดดแต่เดี๋ยว
คืออยู่บ้านทางเลยเนาะ
โอ้แต่ว่า
นี้หันบ่ได้โดดแล้ว
หลายคนหลายแห้งแล้วก็บรรยากาศแบบ
แต่ว่าก็มาเลาะเบิ่งบ่อนอื่นเอา
รู้สึกว่าตัวเองนี่คือตอนยังน้อยๆนะตอนอยู่บ้านน่ะนะทุกคนแล้วก็มานี่ก็ไม่ได้เห็นน้องๆหลาย
มาเลาะเบิ่งบ้านด้านบ้านนี้เอา
ที่แรกค่ะว่าสิพากันไปตลาดยังบ่ฮอดตลาดเลย
มาจัก
แม่นยังบ่ฮอดตลาดบ่ฮู้ว่าจะ
น่าจะเลิกแล้วสมบูรณ์
ดึกแน่นอน
บ่ฮู้ว่าสิแว่จากอันรอบ เด้อก็อันน่าจะประมาณ
ฮอดดึก
ขอบคุณมาก
สิบโมงพอแหละฮอดสายสม
น่าจะประมาณนั้น
แม่น ออกไปฮอดแล้วเขาก็จะนอนเลย
นะ
โทรจะมาตอนเจ้าแล้วว่ะ
เป็นจังใด
โอ้ดีใจครับ
เป็นจังใดดีใจบ่เจอแบบนี้
แบบว่า อ่าความรู้สึกแบบนี้มันมันบ่มีให้เห็นอยู่ในไทยแล้วดีใจที่แบบ
อืมแม่นเนาะ
ได้เป็นตัวแทนในการถ่ายทอดไปพี่น้องทางไทยได้เบิ่ง
แม่น
มีมีมีความสุขนะแค่เห็นก็มีความสุขรู้สึก เย็นเย็นสบายน้ำนะครับดีใจที่ได้มาลองซาน
เลย
ได้ยินตั้งแต่คำว่าซื้อลองซานอันนี้ก็คือสายน้ำซานซึ่งเป็นสายเลือดหลักหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในลองซานเนาะ
อืม แม่น อูน้ำอูปลาเลย
โอ้ครับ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 โอ้สดชื่นครับ ดีใจหลายดีใจหลายขอบคุณอ่าน้องลี่กับอ่าน้องรจนาหลายๆที่นำพาไอ้มานี่เนาะสิไปตลาดต่อบ่นี่เฮสิอยู่นี่
เลย ตลาดต่อน่าจะฮอดอยู่บ่ตลาดเฮา
บ่ ไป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 ตลาดไปไปโบแล้วก็ไป
เว้าแล้วก็ไป
ไป
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นหลายแท้ๆ
พี่น้องเหรอ
เออพี่นะรู้จักกันเป็นมือกล้องตลอดอะไรเนี้ย
โอ้บ่เป็นมือกล้องให้ตลอดป่ะโอ้เก่งเลยสำหรับมันผู้ผู้งาม
เพิ่นก็ถ่ายรูปกันอยู่นะ เฮียนห้องใดนะนี่นะ
มสาม
มสาม
โอ้เก่ง
อืมมีแต่ เอฟ ซี ใส่ฝนนะฮะทั้งนั้น
ลืมลืมลืมถ้ายัง เอมี่ดีท่ายเรามา
<laughs> ไป ไปไปบัดนี้
ไปปกติไป
ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเจเลยเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เมื่อ
เมื่อ เมื่อเหือนเห็นบ่
ไปเจก่อนเด้อไปเจ
ไปเจก่อน
อ่ะ มาถ่ายน้ำกันถ่ายให้แน่ถ่ายน้ำกันเบิดเลยนี่
ไปทายน้ำกันเบิร์เลยได้ไหม
มามา
มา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 
เขาความเนี่ยมามา
เอาเช็คจับ
มามาน้ำกันเบิร์เลย
เออแม่นแล้วบ่เขาก็ยังไม่ได้ถ่ายเอาให้มาถ่ายก่อนไป
อ่า รถจะรถจะนั่งกับเขามาอันจะให้หู้ปะ
โดยถ่ายรูป
ใส่คนให้หู้ปะ
มาถ่ายน้ำกัน
มาน้ำกันเบิร์ดนี่บิ๊ก
โดยมาให้ผู้ใดให้ผู้ใดจับให้เอา
บิ๊กให้กันได้ที่ ปาดามา รถจะนั่งเข้ามา
โดย
เอาอันนี้
อันเอิ้นเอิ้นนางเอกขึ้นมาถ่ายหู้เนี่ยมานี่
ให้ให้
มาน้ำกันเบิร์ดนี่มา
มามาเด็กน้อยมาแม่ถ่ายรูปมาไว้มาไว้
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังน้องไหมเจ้าหา
มามาเลย
ให้น้องออกมาทางไหน
มาอยู่ข้างหน้าก็ได้
เอานางเอกขึ้นมานี่มาอยู่ใกล้เอลินดานะนี่
เอานางเอกขึ้นมาก็ได้อัน
เออ
นางเขาเขาขึ้นมาก็ได้
เออนางเอกมาอยู่ใกล้ๆเอลินดานะจะได้จำไว้
หนึ่งสอง
มา
หนึ่งสอง
สาม
หนึ่งสอง โอเค ฟ้าได้เอาเอาเอามุมสูงหน่อยนึง หนึ่งสอง
มันมืดน่ะ
เออย่ามัน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
เออคือทางนี้ก็ได้เมื่อกี้ก็เกือบถ่ายแควอยู่
เออทางนี้เอาใส่
ดีเมื่อเล
เออไป
ย บ้านแล้ว
เค้กค่ะก็เลิกเค้ก
อืมเลิกอ่าว่าสิทาแล้วทาอันอาจารย์ปอม
เออ
อาจารย์ปอมเพิ่นยังรวมอยู่
บ่ไปนะวะ
ไปใส่
ไปลอดตลาดแล้วก็จึงมา
เอารถมา
เอาก็เอาเอ้ยก็เอารถจักรไป
แดงหน้าทำมาเบิ้งอ่ะบ่ชื่อเรื่องเป็นดาราเลยสินะโบ
<laughs> ตอนนี้เขากาเลาะแล้วแล้วเขาสิไปตลาดแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ผู้นั้นก็ขึ้นมสอง
ก็สิได้พาสายฝนน่าจะเป็น
ไปเลาะตลาด
น่าจะเป็นเสี่ยวกันแหละเห็นบ่
<laughs> จักปีเจ้า
สองห้า
สหาเออเฮากับสหาปีคือกัน
เออเสี่ยวกันสินะ
เที่ยวกันเออเออ
<laughs> แหกเสี่ยว
แหกเที่ยวกันได้บัดนี้นะ
แล้วก็ น้องลินดาน้องบ่น่าจะเป็นน้องเนาะเออน้องลินดาแล้วก็
แม่แม่น้อง น้องบิ๊ก
น้องบิ๊กแล้วก็พี่เอเราก็จะได้ไปเลาะกันต่อแล้วเนาะทุกคนเป็นจังไดรู้สึกมาครั้งแรก
ว้าวรู้สึกดีใจได้รู้สึกอบอุ่นขนาดทุกคนบ่บ่บ่ได้คิดว่า
เขาเป็นอันเดอร์เขาแล้วลูกมาเบิ่งแล้วเขาเร็ว
ใส่ผลจะแบบ ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ฮะนะ
ป่านเป็น
อย่าคือแบบตัวเองมาบ้านตัวเองนี่แหละ
คือ
คือแบบเซบ้านโทกับแบบอาบน้ำห้วยแบบนี้แต่ว่าบ่แม่นน้ำใหญ่แบบนี้
แขก ว้าสิได้ไปแล้วสิได้ไปแล้วเห็นเพิ่นนะ
ทุกคนเขาก็
แม่นอันเดอร์เข้าแล้วมาเบิ่งแล้วแม่นอันนี้
นิสัยดีอบอุ่น
แม่นไผ
แล้วอันไอ้รถแล้วเพิ่นก็เอินอยู่
พี่
อ๋อ
ไหน
เพิ่นก็เอินอยู่ครัว
แกล้งมาแต่โรงเรียนพุ่นติ
เออโดย
ป้าเขาก็รู้สึก
เห็นเห็นลินดานำมาเล่นบ่
<laughs> โอ้เอฟ
โอ้
ซี เพิ่นหลายเด้อสองคนนี้เด้อ
โดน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 ทั้งซีเรมาเนาะ
ป้าเขาก็รู้สึกถือเป็นเกียรติเนาะ
ครับครับโอ้ดีใจดีใจ
รู้สึกถือเป็นเกียรติที่ได้เจอไอเอแล้วก็ไซฟุนน้องบิ๊กแล้วก็น้องลินดาเนาะทุกคนเนาะ
ครับ มีความสุขหลายเด้
<laughs> โอเค
มีความสุขมาก
ถ้าไม่ไผ่ฮู้จักไอเอก็สามารถคอมเมนต์ซองน้องรถได้เด้อ
ครับครับครับโอ้มีน้ำเพิ่นบ่เนาะ
เนาะ
เอฟ ซี นี่เนาะ
<laughs> มีแน่นอน
คอมเมนต์ให้จักคนหนึ่งพอได้ดีใจเด้อ
คนดัง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเลาะกันต่อแล้วทุกคนเนาะ
ครับไปไปไปนำกันต่อ
ไป
สวัสดี
อืม
<laughs>